ครับพี่น้องพาพี่น้องครับมาอยู่ที่
ก็โหสิกรรมเชิดมาทุกที่พลังไป
บ้านหนองลังสิตนะครับเดี๋ยวนี้กำลังสีแห่
เมื่อไม่พบกันชาติใหม่
ป่าไตกฐินครับแห่กฐินครับเข้าไปยังวัด
อย่าได้อย่าได้อาว
หนองลังสิตนะครับผม
รณ์ บวชเป็นพระ จะมากบิณฑบาตโปรดเจ้า
พาพี่พี่น้องมาชมบรรยากาศครับ ที่แห่กฐินเข้าไปยังวัดหนองลังสิตนะครับ
แม่นงเยา ใส่ข้าวก็จะให้
เชิบเชิบเชิบพาพี่พี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศครับอยู่ถนนครับผม
พร ฉัน นิ้วนี้ บุญที่ได้ดึงบางอ่อน
เชิบเชิบเชิบ
ขอลางามงอนที่อาวรรักก่อน
บรรยากาศนะครับ
ยอดใจ
แห่กฐินเข้าไปยังวัดหนองรังสิตนะครับ เชิบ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  บรรยากาศนะครับเดี๋ยวที่แห่กฐินเข้าไปยังวัดหนองรังสิตนะครับเชิบเชิบเชิบ เตรียมตัวแห่กฐินนะครับ เข้าไปยังวัดหนองรังสิตนะครับ เชิบเชิบเชิบ เชิบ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  เตรียมแห่กฐินนะครับเข้ายังวัดหนองรังสิตนะครับ เชิบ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  เตรียมแห่กฐินนะครับผมเตรียมแห่กฐินครับ เข้าไปยังวัดหนองรังสิตนะครับ งานทอดกฐินครับวัดหนองรังสิตครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เช็คเช็คทดสอบ
แห่ผ้าไตรกฐินครับแห่ต้นกฐินครับ
ทดสอบเสียงครับทดสอบกันสักครู่แล้วกันนะครับผมขอนำรถนำขบวนด้วยแล้วกันนะ
บรรยากาศครับเตรียมแห่
เดี๋ยวรถแห่หลงทางนะ
เตรียมแห่ผ้าไตรกฐินนะครับ เข้าไปยังวัดหนองรังสิตนะครับ เชิบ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  เชิบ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  เชิบเชิบเชิบ บรรยากาศครับเตรียมแห่กฐินครับ รถแห่สตาร์มิวสิกนะครับวันนี้ครับ เชิบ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  ครับ กำลังแห่กฐินเขาวัดนะครับเพื่อขบวนซาเล้งนะครับ บรรยากาศครับอยู่วัดหนองรังสิตครับบ้านหนองรังสิตครับ เชิบเชิบเชิบ แห่กฐินนะครับวัดหนองรังสิตครับ รถมานะครับ
กอดมอนตายตาหนายทุกใจลายที่นอนกอดอายทุกคืนฝันเห็นหน้าให้มายิ้มให้ระรื่นบ่อยากตื่นนักจังมีความสุขหลายที่ทอดหน้าอายจ่ายังกันนอนกอดแต่มอนตอนแขนน้ออายคิดอันตอนยามนอนอยากเอาแทนอายชายเอ้ยชายอยากกอดอายไม่อยากกอดนอนอยากกอดอายไม่อยากกอดนอน
เชิบเชิบ แห่กฐินนะครับ
ยามใดน้อยขอและอายแต่ง ตาแรงแรงนอนตะแคงได้แต่ห้ำนอน อายเอ้ยอายอยู่อยากมาโดน พอสิ้นฝนจะกล่าวกับนาวได้น้องขันหมากอายใจที่น้องที่รอ ทุกคืนนอนน้องนอนนอนแต่มอนน้องนอนนอนแต่มอน
เชิบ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  เชิบเชิบเชิบ
ปากได้น้อยพอและอายตั้ง
เชิบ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 
ตาแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หำมอนขันหมากอายคือได้แม่พี่แม่ห้องตอนเสียงตลอดโอโอโอเคน้องอายเอ้ยอายเมื่อไรอายจะมาโดน พอสิ้นตอนจะกล่าวกับนาวได้น้องขันหมากอายทุกใจที่น้องไม่รอทุกคืนนอนน้องนอน
รถแห่สตาร์มิวสิกนะครับผม
นอน แต่มอน
เชิบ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  เชิบเชิบเชิบ
วันงานเทศกาลชาติมา
เชิบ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 
ปีกว่า
ขบวนแห่กฐินนะครับวัดหนองรังสิตนะครับ
วันออกพรรษา สัญญาว่าจะ
ขบวนแห่กฐินครับวัดหนองรังสิต ครับ
ที่ถูกโบยน้อย ตามองด้วยความชมอันน้องชายละหน้าแดงนางโลก ก็ตาตาคมว่าพี่จ้องมอง งานวันออกพรรษา เอาผ่านมาละสีหน้าไม่ทอง สัญญาละไม่เป็นสัญญา พบดอกฟ้าแล้วลืมดอกฟ้าทอง
ขบวนแห่กฐินครับ
งานแค่เลี้ยวเกี่ยวทองโอ้ใจน้องเป็นโบรักสีดำ
วัดหนองรังสิตครับ
ทำมาละสัญญาบอกว่าทำมาละสัญญาบอกว่าประทานแล้วจะขอน้องแต่งงานทุกบ้านจะขอแต่งเต้นเอากับน้องมอนบนฟังแล้วแววแววมาที่หูน้องอยู่จังแววแววมาที่หูน้องอยู่จะบอกหูว่ารักน้องจริงใจผมไปเดี๋ยวก็รักสีดำไม่ประชดจะเอาไปไม่ใช่
รถ
การจะมาต้องหายมาพี่น้ำว่าตามบ้านจะมองลมน้อยไม่ให้เป็นคนนั้น ลมจะลมจะทานแต่ว่าต้องทำได้ บ้านนักเราอยู่ที่จริงเราไปเจอกับน้องเลยใจ
ขบวนแห่กฐินครับวัดหนองรังสิตครับเขายังวัดหนองรังสิตครับ
จำละคำมั่นสัญญาแต่หากงานนี้ยังคงจำน้องเดี๋ยวโบผูกผมจะเติมโบปิดคบโบ โอ้โหจะไอโลกทำมาโบสีดำโบกับสีฟ้าแค่รักแท้คงไม่จำเหมือนที่คำความของสัญญา
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม